ลุงคินนะครับลุงคิน Free Fire นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาลง หนึ่งหนึ่งหมาป่านะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงแพ้หรือชนะนะสำหรับในคลิปแรกของวันนี้ วันนี้นะครับลุงกลับมาเปลี่ยนใช้ ice wall ตัวใหญ่นะ ice wall ตัวใหญ่หลังจากที่ว่า ลุงใช้ ice wall ice wall แบบน้อยมานานอันนี้ ice wall น้อย นะครับ ลุงก็จะกลับมาลองใช้อันนี้ดูนะครับ ว่าจะคล่องเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลองติดตามชมกันครับ เริ่มเลย ไป นะ ในในเขาเรียกอะไรในซีซั่นนี้นะมันอยู่ในทีมของโกโกวานะ อ่าอันนี้เป็นฝั่งโน้นเริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาจะเลือกปืนอะไร มาดูกันนะครับ มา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  โอ้ได้เป็นลูกซองกับปืน กลมือนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองดูอ่า อาจจะไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาระเบิด ยังพอได้อยู่ครับ ช่วงนี้เราไงดี ปีนไหม ปีนไหม แต่ปีนไม่ได้นะ ไอ้วอลมันอันใหญ่ <coughs> เขาอยู่ที่เดิม เออ มันใช้ไม่ได้ ชุบชีวิตมันใช้ไม่ได้แล้ว ในหนึ่งหนึ่งในหนึ่งหนึ่งเหมือนเขาปรับใหม่ครับ ไม่ให้ใช้ไอตัว ชุบชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามา เป็นไอตัวนี้ Desert ครับ ลุงจะใช้ไอวอลใหญ่ไม่ค่อยคล่องนะ ยังดีนะเจอคนไม่ตึงเจอคนไม่ตึงลงตายไปแล้วเนี่ย เอ้ยเจอคนตึงลงตายไปแล้ว <coughs> มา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  พันเลือดก่อนพันเลือดก่อน ได้อยู่ได้อยู่ ดูสิเพื่อนจะเลือกปืนอะไร อ๋อ โอ้ลูกซอง เพื่อนเพื่อนไปไหนไหนกันลุงชอบปีนขึ้นนั่นเนี่ย แล้วไปยิงเลยเวลามันวิ่งมา แน่ เรียบร้อยเรียบร้อย มันอยู่ที่ว่าใครจะมองเห็นก่อน มามามา แน่ใช้ระเบิด ชนะแล้วเย้